สวัสดีครับ กล้วยเบสคาร์ออโต้สำนักงานใหญ่นะฮะ วันนี้กล้วยจะมาจัดโปรโมชั่นนะฮะ ออกรถเพียงแค่บาทเดียวครับ บาทเดียวเท่านั้น เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ครับผมกับ Mazda สอง คันนี้ฮะ ปี สิบสองจุดสิบสาม นะฮะ แค่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท แต่โปรที่เด็ดกว่านั้นก็คือเครดิตดี ออกรถแค่บาทเดียวครับ ใช้เงินออกรถแค่บาทเดียวครับผม สวยมากๆเลย สวยมากๆเลยครับ ที่นี่มีหลายคันนะฮะ มีหลายคันนะฮะ เบสคาร์ออโต้ออกรถใช้เงินแค่บาทเดียว บาทเดียวเท่านั้นฮะ บาทเดียวเท่านั้น เดี๋ยวเรามาดูกันครับ มาดูภายในกันเลย เป็นไงฮะ เครื่องนิ่มๆ เลขไมล์ที่แสนสี่ฮะแสนสี่ เครื่องนิ่มๆเลย เบาะหนัง สภาพใหม่กิ๊บกิ๊บ ใหม่กิ๊บกิ๊บเลยฮะ ใหม่กิ๊บกิ๊บเลย อ่ะฮะ สวยมากๆครับ ใหม่มากๆ เลขไมล์ที่แสนสี่ฮะแสนสี่ฮะ ไม่มีโกง สวยจริงๆครับ สวยมากๆเลย เป็นเบาะหนังหมดเลยฮะ ตัวหนึ่ง ตัวนี้น่าจะเป็นตัวสปอร์ตเนาะ ใช่ฮะ มาด้าสปอร์ตฮะ มาด้าสองสปอร์ต กับคันนี้ต่อเลยนะฮะ Toyota Hilux Revo สี่ประตู สองพันสิบเจ็ด ครับ เปิดตัวแค่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน สี่แสนกว่าบาทฮะ สี่แสนกว่าบาทเท่านั้นฮะ คันนี้ดาวถูกมากนะฮะ สี่ประตูนะ สี่ประตูแต่เป็นเกียร์ธรรมดาฮะ ดาวถูกมาก คันนี้ดาวแค่หมื่นเก้านะ ดาวแค่หมื่นเก้านะฮะ ผมมองนะ ตัวนี้นะ ถ้าเครดิตดีสงสัยมีฟรีดาวเนี่ย ตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในกันเลยครับ แป๊บนึงฮะ สวยมากๆครับ ภายนอกสวยมากๆเลย สี่ประตูฮะ สี่ประตู สวยจริงๆฮะ ดูดีมากๆครับ สี่ประตูนะ สี่แสนกว่านะ ปีสิบเจ็ดนะ ฟังไม่ผิดครับ ฟังเสียงเครื่องกันเลยฮะ เป็นไงฮะ เครื่องแน่นๆ เครื่องแน่นๆ อุปกรณ์ครบ เกียร์ธรรมดานะฮะ รีโวตัวนี้เกียร์ธรรมดาฮะ เลขไมล์ที่แสนห้าครับ แสนห้า ดูไม่ผิดครับ แสนห้า เลขไมล์ที่แสนห้าครับ สวยมากๆครับ เบาะกำมะหยี่นะ แบบพิเศษนะฮะ สวยจริงครับ ไม่มีที่ติเลย ไม่มีที่ติเลย สวยจริงฮะ ดูครับดู สวยมากๆครับ คันนี้ สำหรับใครจะไปใช้งานนะฮะ ดาวแค่หมื่นเก้านะสี่แสนกะสี่แสนกว่าดาวแค่หมื่นเก้าฮะสวยมากๆเลย เดี๋ยวจะพาไปดูคันนู้นอีกคันหนึ่งฮะ สวยจริงครับ มาดูคันนี้ฮะพระเอกของเราฮะ คันนี้ สามพัน สามพัน เทอร์โบนะตัวนี้ วีโก้สามพันเทอร์โบ โฟร์ wheel drive นะฮะ ปี สองพันสิบสาม ครับ เปิดตัวที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน สวยมาก ๆ เลย ดูดูล้อแม็กฮะ ดูล้อแม็กสี่ประตูนะฮะ ตัวนี้เป็นตัว โฟร์ wheel drive นะฮะ มีขับเคลื่อนสี่ล้อนะฮะ Prerunner Prerunner ยกสูงฮะ ดูแม็กครับ สวยมาก ๆ เลย สี่ประตูฮะ คันนี้เอาใจวัยรุ่นเลยนะ เอาใจวัยรุ่นเลย สวยมากๆครับ เอาใจวัยรุ่นเลย สวยจริงฮะ Prerunner ตัวยกสูงฮะสี่ประตูครับ สวยจริงฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันฮะ ดูข้างในกันครับ สวยมากคันนี้ คันนี้ดาวแค่สิบนะ ดาวสิบเปอร์เซ็นต์นะอ่ะฮะ ดูฮะ โฟร์ wheel ฮะ ขับสี่ครับ ขับสี่ เลขไมล์อยู่ที่สองแสนกว่าโลเท่านั้นเองครับสองแสนเท่านั้นนะอุปกรณ์เครื่องแต่งครบ เบาะหนังสภาพเดิมๆ เครื่องเสียงครบ คันนี้มาเต็มฮะ มาเต็มเครื่องเสียงเงียบมาก เสียงเครื่องเงียบมากครับ สวยจริงครับคันนี้ เอาใจวัยรุ่นน่าดู สวยมากๆครับ สำหรับคลิปนี้วันนี้นะ โปรโมชั่นดีๆ โปรโมชั่นโดนๆ เครดิตดี ออกรถแค่บาทเดียว เบสคาร์ออโต้ครับ เบสคาร์ออโต้เครดิตดี ใช้เงินออกรถแค่บาทเดียวครับ รถดี มีคุณภาพที่นี่ที่เดียวครับเบสคาร์ออโต้ดอกเบี้ยถูกที่สุด เริ่มต้นแค่ สองจุดเจ็ดเก้า สองจุดเจ็ดเก้า แค่นั้นเองครับ สวัสดีครับ